สวัสดีค่ะ ภายใต้การบริหารงานของนางสาวรวิวรรณวงศ์มณีครูรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอสามชุกขอสรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ด้านการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามชุกร่วมกับครูสกรตำบลหนองสะเดาจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับเด็กปฐมวัย กิจกรรมประกอบด้วยเล่านิทานจากกล่องนิทานความรู้ แต่งเติมสีสันให้สวยงามระบายสีภาพ ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลหนองสะเดา
กิ่งไปไปไว้ไหนเนี่ย ไปโรงเรียนใช่ไหมคะ เหมือนเราเลยไหม ใส่เสื้อผ้าใส่ชุดนักเรียนสะพายกระเป๋า ไปโรงเรียนด้วยความแจ่มใส ตื่นเช้ามาแปรงฟันอาบน้ำ
ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามชุกร่วมกับครูสกรตำบลวังลึกจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ตำบลวังลึก กิจกรรมประกอบด้วย อ่านได้ทำได้ให้เลย เรียนรู้การประดิษฐ์ดอกไม้ธูปเทียนปักกระทง การประดิษฐ์กระทงแฟนซีจากอาหารปลา บริการสาระน่ารู้เพื่อสุขภาพ ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามชุกร่วมกับครูสกรตำบลหนองผักนาคจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ตำบลหนองผักนาค กิจกรรมประกอบด้วยอ่านได้ทำได้ให้เลย เรียนรู้การประดิษฐ์ดอกไม้ธูปเทียนปักกระทง ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามชุกร่วมกับศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุก จัดกิจกรรมสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามชุก
เสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ตามระดับสนับสนุนการเรียนรู้ทุกรูปแบบ
กิจกรรมประกอบด้วย หนึ่ง เรียนรู้วิธีการทำธูปเทียนปักกระทงจากกระดาษย่น สอง การประกวดการประดิษฐ์กระทงจากวัสดุธรรมชาติ สาม การประดิษฐ์กระทงแฟนซีจากอาหารปลา และการประดิษฐ์กิ๊บกระทง ห้องสมุดประชาชนอำเภอสามชุกร่วมกับครูสกรตำบลบ้านสะจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมประกอบด้วยการแนะนำห้องสมุด ผ่านเว็บไซต์ระบบเชื่อมโยง เรียนรู้นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านกล่องความรู้ การทำป้ายสื่อส่งเสริมการอ่าน ด้านการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ
ตลอดชีวิต
ครูสกรตำบลและครูผู้สอนคนพิการ
ทุกคน
ดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้แก่นักศึกษาแต่ละระดับชั้น
เองเปิดโอกาสให้กับทุกคน มีโอกาสเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ได้อย่างไม่จำกัด
งานนโยบายและงานอื่นๆตามที่ได้รับมอบหมาย เข้าร่วมประชุมผู้บริหารและข้าราชการสกรประจำจังหวัดสุพรรณบุรีโครงการประชุมติดตามการดำเนินการตามนโยบาย ครั้งที่ สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุก เข้าร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำอำเภอสามชุกครั้งที่ สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสะเดา เข้าร่วมการประชุมติดตามการขับเคลื่อนงานตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ ผ่านระบบออนไลน์ เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรในการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ณ วังยางริเวอร์พาร์ครีสอร์ทอำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่ออนาคตที่ดีของทุกคน จับมือไว้และไปด้วยกัน
เข้าร่วมงานกฐินสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี จัดการประชุมบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุกประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อวางแผนดำเนินงานกำกับติดตามและขับเคลื่อนงานตามนโยบาย ร่วมประชุมร่าง มาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุก เข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู โครงการพาน้องกลับมาเรียนนำการเรียนไปหาน้อง เรียนดีมีความสุข ร่วมกับส่วนราชการ สิบสอง หน่วยงานและสหวิทยาเขตทั้ง สิบ สหวิทยาเขตในสังกัด เข้าร่วมโครงการสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และยกร่างแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามแนวทางการขับเคลื่อนนโยบาย จุดเน้นการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อพัฒนายกระดับคุณภาพการศึกษาระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้พบกันใหม่เดือนหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ